สะเทือนวงการบันเทิงและสะเทือนใจเพราะการแพร่ระบาดเชื้อครั้งนี้มีวงกว้างและเป็นจำนวนมากจนทำให้ทัวร์ลงงานวันเกิดปาร์ตี้ของดีเจชื่อดังสู่ซุปเปอร์สเปรดเดอร์รุ่นใหญ่จัดเองโดนใจใช่เลยเลิกอวย2มาตรฐานเพราะเคสของดีเจมะตูมเป็นการปกปิดข้อมูลทำให้การติดเชื้อเป็นวงกว้างตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นมาหลายคนอาจจะได้ติดตามข่าวสารกันมาตลอดจนหยุดไม่อยู่สำหรับในส่วนของเคสดีเจมะตูมตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น 24 รายตัวเลขยังไม่เป็นทางการทราบว่ามีบวกเพิ่มอีก 2 รายเป็น 26 รายไม่นับรวมผู้ที่มีความเสี่ยงสูงและผู้สัมผัสสูงอีก 113 รายสัมผัสเสี่ยงต่ำอีก 53 รายส่วนชื่อจำนวนนี้เหล่านี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่อาจจะยังไม่นิ่งนะคะก็ต้องคอยสรุปตัวเลขกันต่อไปค่ะนะคะสำหรับในส่วนของรายงานต่อเนื่องสัปดาห์นี้ด้วยนะคะก็ยังมีสิ่งสำคัญที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเกิดความกังวลใจก็คือเรื่องของการสัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำเหล่านี้เนี่ยการสอบสวนการควบคุมโรคนะคะตามสถานที่ต่างๆซึ่งยังมีความกังวลใจว่าแต่ละคนที่มีการออกมาให้ข่าวนะคะยังบอกและก็แจ้งไทม์ไลน์ที่ไม่ตรงกันทำให้ทางควบคุมโรคติดต่อกังวลนะคะก็คือแต่ละท่านเนี่ยมีความใกล้เคียงกันแต่ไม่สอดคล้องกันค่ะเจ้าที่ที่ไปติดตามสถานที่ที่ใกล้เคียงนะคะแต่ให้การสับสนลักษณะที่ทางควบคุมโรคเนี่ยสับสนมากก็คือความไม่สอดคล้องกันเนี่ยแหละค่ะนะคะก็เลยทำให้การติดตามและการประเมินผลเนี่ยอาจจะทำให้ล่าช้านะคะแล้วก็การแพร่ระบาดของโรคอาจจะมีวงกว้างมากขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นแล้วก็ต้องรับผิดชอบในตัวเองด้วยค่ะจากนั้นหลายคนก็คงจะได้ติดตามข่าวนะคะทาง Facebook ที่ร้อนสะเทือนกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่นักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่นะคะได้ออกมาพูดคุยและก็โพสต์ทาง Facebook นะคะว่าอาหารเสาะท้องและเป็นพิษไม่สมควรบริโภคคือมะตูมกับกาละแมค่ะนะคะสำหรับคุณตู่นพพลโกมารชุนนะคะนักแสดงและผู้กำกับโพสต์ Facebook ของคุณตู่นพพลนะคะโพสต์เดียวคือฟาดไปแล้ว2รายค่ะตายอย่างสงบจริงๆนะคะเพราะฟาดแรงมากๆพี่ใหญ่ของวงการบันเทิงตัวจริงออกมาว่าอย่าอวยคนในวงการกันเองนะคะออกมาฟาดขนาดนี้คงจะสุดๆจริงๆนั่นแหละค่ะนะคะเพราะปกติแล้วแทบจะไม่ค่อยเห็นคุณตู่ออกมาโพสต์อะไรที่แรงเบอร์นี้เท่าไหร่นะคะการที่มีเพื่อนร่วมวงการเห็นต่างและกล้าตำหนิไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวที่ไม่ออกมาปกป้องพวกพ้อง ซึ่งไม่ใช่พฤติกรรมที่เราเห็นได้บ่อยมักในบ่อยครั้งในประเทศนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักพวกรักพ้อง เสียงสะท้อนของคนในวงการเดียวกัน เริ่มมีการตำหนิพฤติกรรมเพื่อนร่วมวงการ อาจจะเป็นเพราะจุดสะท้อนความจริงของสังคมว่า ไม่ใช่คนในวงการทุกคนหรอกที่สมควรออกมาปกป้องกันในสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง และยังเห็นดีเห็นงามด้วย อวยยศกันต่อไป แสดงความสงสาร แต่ควรพูดในสิ่งที่ตรงกับความเห็นของตนที่เป็นความจริงกับสังคม ไม่ใช่บิดเบี้ยว เพราะเป็นเพื่อนร่วมวงการ เป็นพี่เป็นน้อง หรือเป็นพวกพ้องของตนเอง ก็ขอชื่นชมนะคะ หลายคนก็เข้าไปชื่นชมคุณตู่อย่างเต็มที่เลยที่กล้าแสดงออกแสดงจุดยืนทางมุมมองที่ยืนกรานในสิ่งที่ถูกต้อง และไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ไม่สมควรแก่เพื่อนในวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ เป็นหนึ่งตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากๆนะคะ มีคนบอกว่าคุณตู่นพพลเป็นสลิ่มนะคะ แต่อยากจะบอกแบบนี้เลยว่าเขาคือคนจริงนั่นเองค่ะ ยิ่งเขาเป็นพวกเดียวกัน หรือคนที่กล้าออกมาตำหนิคนในวงการ ถือว่าเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ของตนเองนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ทำตัวไม่ถูกในวงการนะคะ ก็ควรที่จะได้รับฟังแล้วก็แสดงตัวตนที่แท้จริงนะคะ พร้อมกับรับผิดชอบสังคมด้วย ข่าวทันเดอร์นิวจังหวัดภูเก็ตรายงาน